เมื่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน ep หนึ่ง อืมอยากได้ตุ๊กตาใหม่ๆเฮ้อยากได้ตุ๊กตาใหม่เหรอลูก นี่ไง นี่ตุ๊กตาโคตรใหญ่แต่ เย้ได้ตุ๊กตาใหม่แล้ว แล้วผมล่ะแม่ อ๋ออยู่นี่ไง นี่ตุ๊กตาเล็กๆมีมีเซ็กๆกันเลย ฮะ นี่เหรอ ไอ้ไอ้ หมดจิตหมดใจ เนี่ยอยากได้ของใหม่ ดีใจจังเลยได้ของใหม่ อยากได้ของใหม่เหรออืมเออเออเออ เออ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  หึ คงไม่มีอะไรหรอก อืม อืมแม่ไม่เห็นนี่หว่างั้นก็เอาตุ๊กตามาเลย เย้ ได้ตุ๊กตามาเลยเฮ้ เฮ้ เฮ้โอ้ย แม่ ชอบน้ำหน้าได้ตุ๊กตาใหม่แล้ว ได้ตุ๊กตาใหม่ดู ฮะ สบายมากเลยสบายมาก เฮ้ยเฮ้ยเออเออ เออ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  เฮ้ย เออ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  อ้าช่วยด้วย เอาไปนี่นะแก อ่า เฮ้ยพอก็ติด เสร็จเรียบร้อย นั่นมันใครวะ หรือว่านี่คือน้องตัวปลอมอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ไอ้แกตัวปลอมใช่ไหมไอ้โจร อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว แกไอ้โจร เออเออ โจร อ้าวอ้าว อ้าวอีกัวน่าช่วยเขาด้วยอีกัวน่าช่วยเขาด้วย เฮ้ยจะทะเลาะกันทำไมไอ้สองพี่น้องนี่เฮ้ยเอ้า ไม่อยู่เหรอ ไม่ นี่สดเด็กทะเลาะกันจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย